ลัคนาราศีกันย์มีดาวพฤหัสบดีได้ราชาโชคในรอบ สิบสอง ปี ส่งผลให้เกิดการเดินทางบ่อยขึ้น ปรับเปลี่ยนฉีกแนวจากกรอบเดิมๆแล้วยิ่งดี เน้นแก้ปัญหาออนไลน์จังหวะสองจะพารวย แล้วเรายังดูแบบเจาะลึกตามวันเกิดกันอีกด้วย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นคิวลัคนาราศีกันย์ครับ ดาวพฤหัสบดีครับจะย้ายวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้แล้วนะครับ อยู่ไปอีกหนึ่งปีครับถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และดาวพฤหัสบดีคราวนี้ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ ครองตำแหน่งมาด้วยครับ ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ก็มาเองครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนมรณะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องทำในสิ่งที่ แปลกใหม่ฉีกแนว โลกออนไลน์มากขึ้น เดินทางบ่อยขึ้น ไม่อยู่เป็นเป้านิ่งนะครับ หรือไปศึกษา ศาสตร์อะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้กับตัวเรานะครับ เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ดาวพฤหัสเล็งลัคนาเนี่ยเราก็ได้สุดๆมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดาวพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะนะครับ เราก็มีหน้าที่เปลี่ยนแนวเท่านั้นเอง แล้วก็จะดีขึ้น และที่สำคัญครับ อาจารย์เนี่ยได้ดู ดวงมาเยอะมากนะ คนที่ดาว พฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะนะครับ ก็เป็นคนดีได้ แล้วก็ยังประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ด้วยนะครับ เพียงแต่เขาเกิดอีกที่หนึ่งไปโตอีกที่หนึ่งไปได้ดีอีกที่หนึ่ง อ่า หรือเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างไงครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าช่วงเวลาแบบเนี้ยแสดงว่าเขาต้องการให้ชาวกันเนี่ยฉีกแนวไปทำอะไรใหม่ๆ ก็จะเป็นการดีสำหรับเราก็ยังจะเกิดความสำเร็จได้ และแน่นอนคนที่มาฟังเนี่ยก็จะรู้ทันและตั้งรับ ก็จะไม่ค่อยแย่อะไร แต่คนที่จะแย่ก็คือคนที่ไม่ได้ฟังนะครับ หรือมีปัญหาก่อน อ้าว ทำไมมีปัญหาเยอะจังช่วงปีนี้ อ้าว เสร็จแล้วก็มาฟังนี่ไงครับ มันก็สายเกินแก้อะไรแบบนี้ปัญหาเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนมรณะ เช่น ถ้าไปขยับขยายกิจการ อ่า ไปลงทุนอะไร โอ้โห คิดว่าจะได้ง่ายๆ อันนี้ผิดเลยนะครับ อันนี้จะยาก ไปให้เพื่อนยืมเงินเนี่ย คิดว่าจะได้คืนก็ไม่ใช่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ย เรามีหน้าที่ save ตัวเรา play safe ไว้ก่อน ก็จะเป็นการดีนะครับ ยังไม่ต้องขยับขยายอะไรมากตามน้ำไปก่อนนะครับ หรือไปทำอะไรใหม่ๆเนี่ย อันนี้ได้นะครับ ไปลองทำเลย เดี๋ยวจะเห็น หรือ ที่ผ่านมาเป็นออฟไลน์ เราก็เปลี่ยนเป็นออนไลน์มากขึ้น อะไรแบบนี้ครับ มันจะช่วยให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จไปต่อและราชาโชคเห็นไหม ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะ แต่เป็นสิทธิ์ที่จะเป็นแบบ ของมือสองที่เกรด เอ ก็ได้เพราะอยู่ในเรือนมรณะอะไรแบบนี้มีอำนาจไหมมีมีอำนาจโด่งดังในโลกออนไลน์ก็ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์อ่ะเห็นไหมนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่ามีทรงแบบนี้ และยังไม่จบนะครับดาวพฤหัสเนี่ยมาจากเรือนพันธุพันธุมรณะได้ราชาโชคมีเกณฑ์จะได้มรดกก็ได้มีเกณฑ์จะได้บ้านมือสองรถมือสองก็ได้หรือจะเป็นมือหนึ่งก็ได้แต่ได้จากมรดกอะไรแบบนี้ เพราะอยู่ในเรือนมรณะไงหรือได้บ้านแดนไกลไปซื้อที่ไกลๆอะไรเงี้ยแล้วดูสงบ แล้วดีอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสอยู่ในราศีเมษบ้านดาวอังคารเป็นคู่สมพล นะครับอ่าหรือจะไกลจากบ้านไปโกอินเตอร์ก็ได้เพราะเป็นราชาโชคไปแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยผมถึงได้บอกว่าเดินทางบ่อยอย่าอยู่เป็นเป้านิ่งนะครับเพราะถ้าอยู่เป็นเป้านิ่งเนี่ยโอ้โหปัญหาก็จะรุมเร้าเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เราก็ไม่อยู่ติดโต๊ะนะครับไม่ไม่อยู่นิ่งไปนู่นไปนี่เดียวก็ได้แล้วก็ไปทำบุญเยอะๆนะครับก็จะเป็นการดี อ่าส่วนปัตตนิเนี่ย แปลว่าคนรักคู่ครองหุ้นส่วน แน่นอนช่วงจังหวะเวลานี้ไม่ควรจะมีหุ้นส่วนกับใครอะไรใดๆก็ตามควรจะต้องทำเองดีที่สุดจะรอดจะไม่โดนเห็นไหมถ้าใครไม่ได้มาฟังฟังอีกทีหนึ่งอ้าวไปหุ้นกับเพื่อนเรียบร้อยก็โดนเช็คบิลอะไรแบบนี้หรือคนรักถ้ามีอยู่แล้วก็ประคับประคองดูแลกันไปแฟนก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยมากขึ้นเราก็ดูแลได้หรือแฟน มีสิทธิ์ที่จะมอบมรดกให้กับเราแบบไม่คาดคิดก็ได้ นะครับหรือคนโสดถ้าจะเจอเนี่ยโอ้โหก็ต้องเป็นคนต่างชาติเป็นลูกกำพร้าเป็นคนสู้ชีวิตที่ร่ำรวยนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งแหละนะเพราะเขาไปถึงพระราชาเขาก็ต้องรวยถูกไหมแต่อยู่ในเรือนมรณะก็แปลว่าเป็นคนมีตำหนิเป็นคนผ่านการมีครอบครัวมาแล้วหรือไปเจอผ่านโลกออนไลน์อันนี้ก็เช็คหน่อยนะครับว่าเขาดีหรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพฤหัสเดิมแหละถ้าพฤหัสเดิมดีเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหามากถ้าพฤหัสเดิมไม่ค่อยดีก็มีสิทธิ์ที่จะเจอคนหลอกลวงได้เหมือนกันเคยได้ยินไหมครับอ้ายคนหลอกลวงนี่เห็นไหมครับ นี่คือดาวพฤหัสของเราเพราะฉะนั้นสรุปก็คือเน้นแก้ปัญหา เดินทางฉีกแนวออนไลน์เปลี่ยนแปลง ไปทำอะไรใหม่ๆบ้างหรือเขาจะแอดไซน์งานอะไรใหม่ๆให้เราก็เปิดใจรับทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็เข้าพบสุภะแล้วก็จะประสบความสำเร็จไงเห็นไหมครับนี่คือทางออกทางรอดทางแก้นะครับแต่ไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เราจะมาดูเจาะลึกตามวันเกิดให้แม่นยำขึ้นนะครับเริ่มที่ลัคนาราศีกันย์เกิดวันอาทิตย์เนี่ย มงลงเลยเห็นไหมครับเป็นราชาโชคไง นี่ครับ อยู่ราศีเมษบ้าน ดาวอังคารเป็นเดชตามทักษะดาวอังคารเป็นอุตสาหะ เนี่ยผมมองว่าจะมีเกณฑ์ ขยันตามอารมณ์หรือขี้เกียจไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเห็นไหมแต่ถ้ามาฟังผมผมบอกเลยอย่าเพิ่งขี้เกียจสิครับ อุตสาหะแปลว่าขยันเพียรพยายามแล้วจะเกิดโชคเพราะเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนเดชก็มานำมาซึ่งอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศแต่ต้องไปทำอะไรที่มันคนละแนว แตกต่างจากที่เคยทำมาถ้าอยากจะประสบความสำเร็จ อะไรอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะได้ไง มรณะไม่ได้แปลว่าเลวร้ายอย่างเดียวอะไรแบบนั้นนะครับ แต่แปลว่าเออขยันทำในสิ่งที่แปลกใหม่เป็นนักประดิษฐ์คิดค้นหรือลู่ทางช่องทางอะไรใหม่ๆก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้เห็นไหมครับก็ลุยต่อได้เลยนะครับ ต่อไปลัคนาราศีกันเกิดวันจันทร์ครับอ่าราศีเมษดาวอังคารเป็นอายุดาวพฤหัสบดีเป็นมูลละอ่าเห็นไหมอายุไปอยู่ในเรือนมรณะ ก็ต้องฝากดูแลสุขภาพตัวเราเองก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้อ่านะครับ หรือเป็นสุขภาพของญาติผู้ใหญ่เราครับ พ่อแม่วงสังคมปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเห็นไหมแล้วมูลละนี่ก็แปลว่า บ้านทรัพย์สินเนี่ยเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ มีคนป่วยแล้วกันนะดูดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือมีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดก อ่าเพราะเป็นราชาโชคนะได้มูลละก็ได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินที่ดิน จากการที่เขาโอนให้ คนมีอายุโอนให้ก็ได้หรือเขา เรียกว่าสู่สุคตินะครับแล้วก็ได้จากตรงนี้มาเป็นมือสองอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นลองดูได้เลยนะครับ ต่อไปลัคนาราศีกันเกิดวันอังคารครับดาวอังคารเป็นบริวารดาวพฤหัสเป็นสีครับ อ่า อันนี้ดูแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับลูกน้องบริวารเหมือนกันนะครับเพราะอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วดีไหมดีครับเพราะดาวพฤหัสเป็นสีตามทักษะครับแนะนำนะถ้าใครมีเจ้าของกิจการมีลูกน้องเออลองปรับลองเปลี่ยนเรื่องพวกนี้หน่อยนะครับก็จะมีมุมที่จะประสบความสำเร็จนะครับอ่าหรือไปทำผ่านโลกออนไลน์ไปทำผ่าน เทคโนโลยี เอ ไอ ซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเครื่องจักรกลเนี่ยอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับยิ่งดีเลยยิ่งค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ หรือบางคน เรียกว่าลูกครับไปเรียนไกลสอบติดแต่ติดที่ไกลๆฮะก็เป็นสี่ก็ต้องติดดิเห็นไหมแต่ไกลหน่อยครับไปอยู่ในเรือนมรณะเช่นเราอยู่กรุงเทพไปติดมช ไปติดมนไปติดมอสงขลาอะไรอย่างเงี้ยครับได้หมดนะครับเออให้รู้ไว้และเป็นราชาโชคด้วยก็ยังดีอยู่นะครับแค่ต้องไปไกลหน่อยเท่านั้นเองหรือมอบหมายให้งานให้ลูกน้องไปทำอะไรไกลๆก็จะเป็นการดีนะครับ ต่อไปลัคนาราศีกันเกิดวันพุธกลางวันคือหกโมงเช้าของวันพุธถึงหกโมงเย็นของวันพุธเท่านั้นครับดาวอังคารเป็นกาลกินีดาวพฤหัสบดีเป็นเดชอ่าอันนี้แหละครับนะที่เราต้องเจอ กาลกินีไปอยู่ในเรือนมรณะจริงๆแปลว่าสูญสิ้นนะครับ สยบความชั่วร้ายกาลกินีไปตายอ่ะอ่าแต่เพียงแต่ว่าพฤหัสเป็นเดชเนี่ยผมก็เลยมองว่า ต้องเป็นลักษณะที่ต้องไปทำอะไรที่มันแตกต่างอย่างแท้จริง ไปทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นไม่ซ้ำคนอื่นออกนอกกรอบซะแล้วจะได้อะไรดีๆนะครับนำมาซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศหรือบางคนไปปราบปรามไปจับผิดไปแก้ปัญหาหรือมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาเห็นไหมก็ได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยมันต้องอย่างนี้นะแต่ถ้าไปทำอะไร คิดผิดคิดชั่วหวังรวยทางลัดอันเนี้ยไม่รอดอย่างแน่นอนนะครับรับรองเละแน่นอนนะครับบอกได้เลยนะครับนะ ก็คือโดนจับติดคุกนั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะทำให้ถูกต้องและแตกต่างแก้ปัญหาเยอะๆแล้วจะดีนะครับ มีปัญหามาก็วิ่งเข้าชนเลย ลัคนาราศีกันย์เกิดวันพฤหัสบดีครับดาวอังคารเป็น อุตสาหะตามทักษะดาวพฤหัสมาเป็นบริวารเนี่ยก็ต้องการให้เราขยัน ให้เราสู้ให้เราลุยถ้าเราขยันเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เยอะ บริวารบางทีก็เป็นตัวเราเองไงถ้าเราเกิดพฤหัส เราก็ต้องทำเองมากขึ้นห้ามขี้เกียจ ขี้เกียจมาปีนี้จบอาจจะโดนเด้ง ฟ้าผ่าอ่าแต่ถ้ายังขยันอยู่ทำได้แล้วจะมีอะไรแปลกๆมาให้เราทำเราก็ต้องทำเพราะถ้าไม่ทำเขาก็ไม่เอาเราไว้อะไรแบบนี้หรือเราไปฉีกแนวทำอะไรที่มันแตกต่างไปทำผ่านโลกออนไลน์บ้างก็ได้นะครับก็จะเป็นการดี นะเพราะฉะนั้นแล้วราชาโชคก็จะเริ่มทำงานเนี่ยอ่าก็แปลว่ามีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติมีความสำเร็จนี่ต้องทำอย่างนี้นะครับ ต่อไปลัคนาราศีกันย์เกิดวันศุกร์ครับ ดาวอังคารเป็นศรีดาวพฤหัสเป็นมนตรีเห็นไหมตามทักษะโหนี่ดีๆทั้งนั้นเลยนะแม่แสดงไปอยู่ในเรือนมรณะ แสดงว่าเดินทางบ่อยได้โกอินเตอร์ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศผู้หลักผู้ใหญ่มามาไปไปอุปถัมภ์เราแป๊บหนึ่งแล้วก็หายแล้วก็มาอุปถัมภ์ใหม่นี่อย่างนี้ก็ได้นะหรือเราอะไม่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไงมันก็เสียการเสียงานดวงนี้คงต้องเข้าหานะครับหรืออ่อนน้อมถ่อมตนไว้ก่อนที่เป็นการดีห้ามแข็งก้าวห้าม aggressive ก้าวร้าวใส่จะมีปัญหาในทันที เห็นไหมบอกเรียบร้อยเลย พอเราเข้าหาก็จะเป็นการดียิ่งอังคารเป็นสีต้องขยันต้องสู้ต้องลุยราชาโชคก็จะเกิด แต่ก็นั่นแหละต้องไปทำอะไรที่มัน พลิกแพลงหน่อยแก้ปัญหาเยอะหน่อย ในสิ่งใหม่ๆหน่อยฉีกบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะได้นะครับฮะนี่คือวันศุกร์ เกิดวันไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ต่อไปครับลัคนาราศีกันย์เกิดวันเสาร์ครับดาวอังคารเป็นมนตรีและเป็นอายุนี่ก็มีเกี่ยวกับผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยที่อยู่ในเรือนมรณะเห็นไหมก็ดูแล้วมีสิทธิจะผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยสู่สุคตินะครับแล้วเราก็ได้แล้วมรดกเพราะเป็นราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ต้องการอะไรเขามาให้เราเองเพราะว่าบางทีญาติผู้ใหญ่เขาถึงขั้นแบบนะสู่สุคติแล้วอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องเข้าใจนะ หรือเราเนี่ยแหละอย่าไปไฟกับผู้หลักผู้ใหญ่ในงานจะมีปัญหาพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวให้น่ารักแล้วจะดีแล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกคือ พลิกแพลงแก้ปัญหาใช่ไหมครับ แล้วมันเป็นอายุมรณะทำอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพสิ อ่าบำบัดรักษาดูแลซ่อมแซมฟื้นฟูตกแต่งต่อเติมก็ได้หรือบางคนเป็นนู่นเลย ล้างรถเห็นไหมทำความสะอาดซักรีดอะไรแนวแนวเนี้ยแนวแนวทำของเสียเป็นของดีอ่ะอันเนี้ยก็จะประสบความสำเร็จนะครับแต่เพียงเป็นอายุไงมันก็เลยโฟกัสเป็นเรื่องสุขภาพเท่านั้นเองแต่อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกของเสียเป็นของดีของมือสองอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ renovate reuse recycle ให้ไปเลยครับได้หมดนะครับ สุดท้ายแล้วครับลัคนาราศีกันย์เกิดวันพุธกลางคืนครับคือเกิดหกโมงเย็นของวันพุธถึงก่อนหกโมงเช้าวันพฤหัสบดีดาวอังคารเป็นมูละดาวอังคารเป็นกาลกินีครับ มูละเขาอยู่ในเรือนมรณะก็ทรัพย์สินที่ดินเนี่ย มีเกณฑ์ผ่องถ่ายขายออกเปลี่ยนแปลงโยกย้ายซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดอาจมาเป็นกาลกินีกาลกินีไปอยู่ในเรือนมรณะไงก็แปลว่าอะไรทำอะไรไม่ได้สิ้นร้ายกายดีนี่ต้องดูอย่างนี้แต่ยังไงก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณเนี่ยอันนี้จะได้นะครับมูลค่าบ้านมือสองรถมือสอง ทรัพย์สมบัติมือสองมีเกณฑ์ได้หรือได้จาก ญาติพี่น้องอ่า มรดกอ่ะนะครับได้หมดเพราะอาจเป็นกาลีก็มาจากเรือนพันธุนะหรือแฟนอย่างเงี้ยก็ ต่างชาติลูกกำพร้าคนสู้ชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่กาลกินีเป็นราชาโชคเนี่ยผมบอกเลยนะครับ ถ้าทำถูกต้องถูกกฎหมายจะไม่เสียนะ แต่ต้องขยันหน่อยสู้หน่อย อึดหน่อยคนอื่นเขาห้าสิบบวกห้าสิบเขาเสร็จแล้วได้ร้อยของเราบวกห้าสิบบวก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 สิบเห็นไหมบวกไปห้าหกครั้งได้ร้อยอะไรแบบเนี้ยก็เข้าใจในสูตรสมการชีวิตเราก่อนพอเราเข้าใจเสร็จแล้วก็ลุยทำเหนื่อยยากแสนเข็ญทำไปก่อน แล้วปีหน้าโอ้โหประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับเห็นไหมให้ไว้เป็นแนวทางมาฟังกันเยอะๆนะกดไลค์กดแชร์ได้เลยก็จะได้รู้ว่าเป็นเช่นไรนะครับแบบเจาะลึกละเอียดช่องนี้ช่องเดียวเลย ครับแล้วก็จากกันไปครับ YouTube มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับ นี่ครับข้างปุ่ม กดไลค์กดแชร์รูปหัวใจครับขอบคุณเริ่มต้นที่สี่สิบบาทหรือ หนึ่งพัน บาทได้หมดเลยนะครับตรงนี้แต่ซื้อและส่ง
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ